อันนี้
ฮะ เขา
อันนี้เกียร์ได้เนี่ยเมื่อกี้
เกียร์สาม
เกียร์สามดูครับการเข้าเกียร์นะครับผม สามแล้วก็จะมา
ห้า
ตบไปหาตัวเองผลักขึ้นเป็นห้าเลยครับ <laughs> ถ้ารถเปล่าทำได้ครับรถเปล่า เมื่อกี้ตบมาฝั่งนี้ดึงลงก็เป็นสี่
สี่
ดูครับดูวิธีจะเข้าเกียร์ห้า
ทางเขา
เดี๋ยวต้องออกถนนก่อนครับ อันนี้เป็น
สาม
สามครับ แต่ถ้าผลักมาฝั่งซ้ายอีกนิดก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ แกผลักไปหาตัวเองดันขึ้นเป็นเกียร์ห้าเลย หก เกียร์มันสั้นครับรถบรรทุกแป๊บเดียวเปลี่ยนเกียร์ เจ็ด แปดสุดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม